คนดูมันยืนไกลๆได้มันไม่ค่อยเปลืองยานะ แต่มันจะเปลืองเงินซื้อดอกธนูหน่อย ดอกธนูผมจำได้มันซื้อตรงไหนนะตอนนั้นตอนเล่น มีโจร assassin อ่ะ กับ sword โอเคเลยนะครับ แต่ถ้าอาชีพที่ไม่ค่อยเปลือง
วีคหน้าเล่นไหมครับ
วีนาเล่นน่าเล่นครับวีนาเล่น
พี่เล่นเซิร์ฟไหนหรอฮะ
ผมอยู่เซิร์ฟไหนวะ พอเทล่าสาเอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เซิร์ฟ ไหนวะมาดูตรงไหนวะคนดู ต้อง ผมจำได้นะอะไรนะไอเมืองนักดาบอะ เดี๋ยวแป๊บนึงแม่งดูเซิร์ฟตรงไหนวะ ลืมมาดูเซิร์ฟตรงไหนวะ จำไม่ได้อะคนดูมันสุ่มมันเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่อะแหละเซิร์ฟเปิดใหม่ไอตัวไอนำหน้า ใช่ไหมวะหรือ
มันต้องหน้าก่อนกดเข้าอะพี่ 555
ใช่นั่นแหละ
ผมยุ17
อยู่17เหรอ เดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวดูดิ จะมาเล่นด้วยกันเหรอครับหรือยังไง อาชีพส่วนใหญ่ผมขอผมถ้าผมเล่นนะมีอยู่ไม่กี่อาชีพอะมี พ่อค้ากับนักธนู
ใช่ใช่
สองอย่าง ใช่แล้วโอเค วีก็น่าเล่นครับวีก็เล่นได้
พรเทล่า 10
แต่วีจะเปลืองอย่างไร พอนเทล่า10ใช่ไหมอยู่พอนเทล่า10ใช่ไหม เดี๋ยวคุยกับโนเอลเดี๋ยวได้แป๊บนึงผมอัพของก่อน แต่ตัวผมมันจะเปลืองเงินเซนีนะมัน skill มันฟาดทีละ10เซนีแต่มันก็จริงๆแล้วมันเอาของมาขายได้นะเกมเนี่ยคนดู เย้ โอเคอันนี้ซื้อ10ขวดกูล่ำเป็น100เลยดิ มา ล่ำไป100อันนี้อะไรนี่
หากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็ นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง 400,000 คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire PUBG Mobile ROV Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant 8 Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ www.richmanshop หรือ Facebook Richman Shop Line @richmanshop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆ ราคาถูกนึกถึง Richman Shop
อันนี้แพ็กเกจพิเศษโอ้โห รับไปเลยภารกิจรายวัน เติมเงินนี่เติมเงินเริ่มแล้วเริ่มหาเงินแล้ว ก็ซื้อไปแล้วนี่เมื่อกี้นี่ทำไมไม่เห็นขึ้นให้ผมรับ แยกอุปกรณ์หนึ่งอัน ได้อยู่นะคนดูมันแล้วแต่ว่าเราอยากเล่นสายอะไร
ที่ลงทะเบียนล่วงหน้ารับตรงไหนครับ หรือยังไม่มี
ลงทะเบียนรับตรงไหนครับหรือยังไม่มีมันเข้าได้เลยนะครับมันโหลดได้เลยใน Play Store ใน App Store ถ้าเป็น PC ก็โหลดในเว็บมันน่ะ ในเว็บเขียนไปในอากูว่า Ragnarok PC The Ragnarok PC แล้วก็โหลดพอเข้าเว็บมันปุ๊บมันจะมีให้เลือกโหลดแบบไหน ผ่าน LD ก็ได้แต่ผมไม่ได้เล่นผ่าน LD นะผมเล่นผ่าน native ของ Google เลยก็คือเอ้ยไม่เผื่อพูดชื่อ ก็คือเว็บมันเลยอ่ะแล้วมันจะให้เราลงเราก็ลงเล่นแบบ native ได้ native หมายความว่าเราไม่ต้องผ่านโปรแกรมแปลงอะไรเลยอ่ะ และโอเค นี่มีเติม VIP ด้วยนี่หว่าเนี่ย เปิดฉายานี่คือมันจะเพิ่ม damage นะท่านผู้ชมนะ เล่นสายเล่นอาชีพอะไรกันนะคนดูส่วนใหญ่อะ คอมเมนต์มาได้นะ เอาเว้ยเนี่ยไอโจรนี่ก็โอเคเลย โอ้ตัวพี่แม่งฟาดโหดนะธนูแบบธนูมันยืนชิวนะมันเบิ้ลเอาอยู่ไกลๆอ่ะ เนี่ย แต่ของพี่ระเบิดครับระเบิดรอบๆอ่ะคือ skill หมู่ดีอ่ะเอาง่ายๆรถเข็นชนเนาะ รถเข็นฝั่งชน ที่ลงทะเบียนล่วงหน้ารับตรงไหนครับนั่นนี่อ๋อหมายถึง item ที่ลงทะเบียนล่วงหน้าใช่ไหมไม่รู้คือกันครับรับตรงไหนถ้ารู้บอกที ไม่รู้คือกันดิ หาเดินฟาร์มชิวๆก่อนนะเนี่ย มาดิสับเลยดิครับสวยเอ้ย อะไรนี่ใช้ สวยครับพี่ มองไม่เห็นมอนเลยนะตอนนี้ มันหมุนหน้าจอได้นะคนดู เอาหน่อยเอาหน่อยนี่แน่ ไปฟ้าไปคุยกับโนเอลนะฮะ มันลงทะเบียนรับ item ตอนนั้นผมจำไม่ได้มันกดตรงไหนวะหรือมันยังไม่มาเนี่ยแหละ นี่มีระบบ training โอ้มี AB ว่ะเฮ้ย รับเลยยานี่ไป ดู equipment ก่อนผมใส่อะไรไปบ้างวะ แนะนำอย่าเพิ่งตีบวกเลยช่วงนี้นะครับให้เล่นตาม quest ไปก่อน ไปลุย สวัสดีคนดูด้วยนะครับ พอลง AB แม่งวิ่งโคตรไวอ่ะได้ buff นะฮะ <coughs> สวย growing แอคเติบโต เอาเกม วิ่งเล่นแบบ native มันนะนี่อยู่นะผมว่า ดูดิดูอีเวนต์เราก่อน นี่เติมสะสมนี่มา โอ้ยเปลืองตังค์ชิบหาย นี่รหัสผ่านเรารับไปยังวะอันนี้เป็น Battle Pass นะท่านผู้ชมนะเนี่ย แต่เงินเรา max ไปเลยอะ มาเลยครับ ลงเติมลงเติม ไปลุย แย่เลย ทุบทีหนึ่ง เฮ้ยเสียงอะไร <laughs> มันร้องอะไรวะ เอาดิเอาดิ ทุบ ทุบ ทุบเอ้ย ทุบครับ ทุบจัดทุบจัดนี่ นี่เอาดิ โอ้ level up รัวๆครับคนดูสวย ตัวผมมัน skill มู่อยู่แล้วอ่ะมันก็เลยได้เปรียบเขาหน่อยนะ เฮ้ยง่วงจัดจัด เพิ่งตื่นนะนี่ทำไมหูง่วงวะเฮ้ย เย่ไปอธิษฐานพรนะครับอธิษฐานขอพรกันเถอะ โอ้ยนี่มันใส่หูครีบด้วย หูนางเงือก ไป let's go สวยสับก่อนนี่ โอ้โหโคตรแรง skill เนี่ยแต่แบบรวมๆเป็น skill รถเข็นแม่งแรงจัดอะ เอาดิ สวยโอ้โหเก็บของชิวแล้วอย่างงี้ที่จริงไปยืนปล่อย bot มันได้สบายนะตัวเนี้ย พ่อค้าเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีคนดูด้วยนะฮะ ตรวจสอบก่อน คุยกับเอ็ดมันโอเคไป มานะครับขอบคุณที่ช่วยรักษานะไหนช่วยนะ โอเคไม่มีปัญหาหัวหน้าไปแจ้งเตือนสถานการณ์ let's go ไปต่อสู้กับมอนที่นอกเมือง นี่มันก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกอยู่นะไม่ใช่ไม่สนุกนะเกมนี้พอใช้ได้พอใช้ได้ ถ้าเล่นชิวๆเนี่ยผมว่าโอเคเลย ไปเลยจ้า โอ้โคตรฟาดอะ ยืนยันใส่ของก่อนสวยใส่เกราะดีนะเนี่ยเกราะแรอยู่นะเนี่ย มาดิ มาดิสับเลยเดี๋ยวโหแรงจัด ดังบล็อกเลย โอ้โหของดีของดีเพิ่ม damage นะครับตอนนี้ เฮ้ยอันนี้ดีกว่าโอ้โหเพิ่มมาเป็นพันเลย อ้าวเรื่อง8,000 ละ damage นะตอนนี้ มาเลยจ้า ยืนยันการใส่สวยเรียบร้อยครับใส่ของเต็มแล้วมา ทำยาใช่ไหมนี่ครับของหรือทำอะไร cooking เอ๋ มันบอกให้เราทำอะไร สร้าง item โอเคไปอันนี้ enchant เรียบร้อยครับสำเร็จ ใช้เลยหนึ่งอัน รับก่อนเลย จริงๆมันเป็นอันนี้มันเป็น quest หลักนะนี่ฟาร์มนอกเมืองได้รับอุปกรณ์อัปเกรดนี่คืออะไรวะ เดี๋ยวผมไป quest อันนี้ก่อน ผมจำได้ว่า quest เนี่ยมันทำ โดยการไปตีหาของอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ตัวเกมดีนะระบบแบบโอเคเลยระบบเหมือนอันนี้เลยไอ้อะไรนะ Ragnarok เลยอะ Ragnarok แบบบนคอมอะแต่ว่ามันต่างกันแค่แบบอันนั้นมันต้องเดินไม่มีระบบ auto ไม่มีระบบ bot นะ อัพ status ก่อน status แนะนำโอเคเอา นิวิตโอเคตำแหน่งธุรกิจตำแหน่งธุรกิจนะ combat support สร้างความเสียหายและ support ผู้ร่วมทีมชื่นชอบ ขยายทรัพยากรโว้ผมควรเล่นสายไหนดีวะ วิท99แสดงว่าไอ้นี่มันน่าจะยืนบวกกับบอทได้อยู่นะคุณดูผมว่านะไอ้ยืนบวกกับไอ้ บอสได้อยู่นะรีวันนี้150ขอรีนี่ก่อนรี status ก่อน แนะนำแตะแนะนำโอเค นี่ละกันนี่ หมดเหมือนกันคนดู อ๋อฝั่งการ์ด monster ตั้ง3ใบในอุปกรณ์ที่สวมใส่ อ๋อนี่เธอผมจำได้แล้วมันต้องเปิดกระเป๋าใส่การ์ด ฝั่งการ์ดนะใส่การ์ดนั่นแหละคนดู